เอาละครับเอเวนเจอร์ครับวันนี้ โอ้ <laughs> ขี่รถตายแล้วครับสวัสดีครับเอ้า กล้องนิ่งมาเนาะพ่อได้อยู่ได้เนาะนี่ ครับเอา งัวแลนครับ งัวแลนนอกกำลังขี่รถน้ำครับ ออกจากคอกไม่หลายมือครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ เขาท่าได้หรอครับขี่รถไทยก็ได้ เอารถล้มรถล้มรถล้ม เมื่อยครับ ปันน้ำงัวเมื่อยครับ ยังมือเนี่ยครับยังมือสามบ่ ทั้งนานี่เดือนหนึงครับคุณ เอาไปก่อนแล้วเดือนหนึง เรียนอีกแล้ว เอาครับ มึงเอเวนเจอร์นะครับวันนี้นะ ขี่รถน้ำเลย ซาดบุนี่ เบิ่งจะคลิปครับ ขับรถตามนะครับ BMX ครับ อ๋อยังว่าสิเรียนอีกอยู่บ่ครับ อ๋อปองหน่อยเฮาครับ ยานมไปปองหน่อยเฮาเนี่ย บ่ครับ นั่นยานมครับ
นี่มือละเทือ
คือมือนี้รถครับเหลือมือแล้วรอบครับ เอาสิเรียนไปยังครับ เอาละเอาละ <laughs> เมื่อยครับ <laughs> โอ้ บ่ได้ออกมาคนกับเมื่อยครับเอาแตัวหุ่นเขาแล้วปวดแขนครับมาเลี้ยงวัวดีกว่า ทำเขาก็บ่เลี้ยว นะครับมื้อนี้เขา แนวทางรถอย่างเดียวโอ้เพิ่นไปขามมูลครับขามน้ำครับนี่ แต่มีบ่ได้ไปน้ำครับ ทีมงานขามน้ำครับนี่ ไปล้างโตเพิ่นว่าขังคอกโดน อ๋อครับ ลัดไปแล้วทางคุณ เฮ้ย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  เอา ทางเขาสิลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นะครับ เฮ้ย เฮ้ย สิลงเขาครับ เอาเบรกกันครับเบรกกันครับ โอ้ครับสมัคร ครับขามน้ำแยกไปแล้วครับ ครับ มาลงให้มันลงไป ลงแยกออกครับไปสุด <laughs> ไม่ได้ไปสุด <laughs> กอมันสิบ่ได้ไปสุดเลยละกอมันยากนี่ น้ำหมูครับ น้ำคอก ของแม่ติ๊กครับพ่อทราย พ่อพันธุ์ล่ะครับ พ่อใหญ่พันธุ์ ลูกสาวเพิ่น นี่ครับ ปล่อยมือแรกก็ต้องอาศัย หมูครับเนาะเพราะเพิ่นบ่หาวปานนั้นก็หาวแล่นครับเนาะ เรียนเรื่อยๆล่ะครับ ไล่แยกออกจากหมู่อยู่ครับเนาะ ให้เพิ่นไปแต่เพิ่นเฮาไปนำบ่ได้ดอกครับ ไปคนละหม้องครับอันนี้ไปอีกของแม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์ อันพ่อเก่ง อ๋อครับ เป็นไงครับ ปั่นจักรยานไทยเป็นจังไดครับพ่อเบิ่งบ่ครับ ต้อง หันหน้ากล้องลงมันจังสิชัด แอดมินก็เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าการปั่นถ่าย กับหยุดถ่ายอันไหนมันจะ พอเบิ่งบ่ครับถ้าเบิ่งได้ก็จะถ่ายแบบนี้ก็ดีครับบรรยากาศมันจะได้กว่ากันครับเนาะ เป็นจักรยานปั่นน้ำกลนบรรยากาศจะโอเคครับ มือตรงนี้ไงยังหน่อย ไปแล้วครับ เขาแยกออกเรียบร้อยครับ แม่ติ๊กให้เราไปซะ เราไปเลิกไปน้ำบ่ได้ครับเนาะ เลยอยู่ซ้ำนี้กัน เลี้ยงแถวนี้ครับวันนี้ล่อ แม่พันธุ์ครับเนาะ แม่พันธุ์พอเนียงเพิ่นจะมาบ่ มันกินอยู่แถวนี้กัน อ๋อหมูก็จะไหลลงด้านข้างนี่แหละครับ นี่ไป ให้เพิ่นข้ามน้ำครับ โดนจะได้มาแถวนี้ครับเนาะ ให้มันลงไปนี่ข้างใต้ข้างสะพานไป ครับ ปลานาเฮา ปั่นน้ำงัวมานี่งัวเห่า โชคดีครับมีจักรยานครับเนาะ ก็ดีอย่างพอดีของจักรยานเป็นสิแหละครับ วันนี้พอกันซ้ำนี้ครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาแวะมารับชมครับเป็นกำลังใจให้แอดมินเรื่อยมาครับ ต้อนรับท่านผู้ชม สมาชิกใหม่ครับ ท่านที่เข้ามาเบิ่งครับนะ ก็เป็น ออกแนวกึ่งสารคดีครับเนาะวิถีบ้านๆเลี้ยงงัวบ้านๆเฮานี่แหละครับเนาะ เป็นฟาร์มน้อยๆ SanMinifarm ครับนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ